จ้าสวัสดีค่ะ
นี่แหละค่ะคือเก็บ
สองกล่องละสองร้อย
แม่ทองพาเที่ยว
มากมัน
จ้า
สุกทีละหน่อยละหน่อย
ค่ะ มาชมสวน
ไปเชื่อม
สวนอินทผลัมสดๆใหม่ๆนะคะมาจากสวนเลยนะคะ
อินทผลัม มาสวนมหาอินทผลัมนะคะ สวยๆเลยจ้า หวานๆเลยจ้าแม่ชิมแล้วใช่ไหม
จ้าจิ้มแล้วหวานไม่ฝาดนะ อร่อย
อันนี้ก็หวาน อันนี้กล้องก็ได้ค่ะ
เออถ้าขายปีกร้อยหนึ่งถ้าขายเป็นคู่ร้อยแปดสิบ
หวานอร่อย
นี่ค่ะ ลุงปิงหนูเอาไปฝากเลย
มื้อนั้นเห็นนางเต็มเพิ่นโพด ก็เลยว่าซื้อแน่เต็มมันเอาไปส่งอยู่
นี่กล่องนี้ร้อยแปดสิบนะคะ อันนี้กำลังจัดแต่ง
แล้วก็มีที่เป็นพวง
จัดแต่ง เดี๋ยวจะพาไปดูดูต้นนะคะ
โอ้ยมันไปถ่ายรูป แต่งคัดก่อน
จ้าปลอดสารพิษค่ะพี่น้องเอ้ยกินแซ่บแซ่บ
ปลอดสารกินข้าวต้นนะจ้ะ
แล้วกระนกแขนให้ยายดูหน่อย
ค่ะ บ่มีฝาดไปซื้อหมองอื่นมันฝาดไหม
น่าไปหิว
นางเจ้ากับฝาด
แค่
พามาชมสวนอินทผลัมนะคะ
สองกล่องร้อยแปดสิบแต่ซื้อคู่
แม่เดินชมเลยก็ได้ค่ะแม่
ค่ะ นี่จะ เอาผาร่องไว้พี่น้อง หน่วยจูดิน พาชมสวนอินทผลัมนะคะ นี่สองปีเป็นหน่วยค่ะเดี๋ยวออกขายแล้วพี่น้อง ป่านี่ห่อไว้นะคะ ห่อไว้พี่น้อง นี่จ้ะสูบน้ำใส่เด้อพี่น้องเด้อเสียงเสียงเครื่องสูบน้ำเด้อดังปอกๆอย่างนี้จ้ะ พูนบางเงาพี่น้องคน ลงไปบักเลิกๆเลย ย่างบ่ไหวพี่น้อง จะพาพี่พาน้องย่างให้สดหมดสวนหมดละพี่น้อง จ้านี่จ้ะเด้อ คุณยาวไปบักสุดเด้อพี่น้องคนคน ค่ะปลูกสองปีได้เก็บขายพี่น้องเลย สวนอินทผลัมนะคะ ค่ะ สวนมหาอินทผลัมนะคะ เส้นทาง คำเขื่อนแก้วมหาชนะชัยนะจ๊ะ เก็บใหม่ๆสดๆเด้อจ้ะเด้อเก็บออกมาก็ว่างขายเลยจ้ะพี่น้องอันนี้กล่องกล่องละร้อยนะคะ ค่ะกล่องใหญ่ร้อยแปดสิบจ้า
กล่องละร้อยค่ะกล่องนี้
สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวนะคะเดี๋ยวรอคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายเลิฟๆ